ประโยชน์ใช้ดีแต่ตัวนี้เน้นให้เด็กใช้ได้ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยและเน้นให้ติดหน้าทนใช้ครั้งเดียวไปถึงเย็นไม่ต้องตบซ้ำตัวนี้นะคะคุณสมบัติพิเศษคือมาจากไหมโปรตีนไหมนะคะจะช่วยปรับสีหน้ากับสีผิวสีผิวกับสีแป้งให้เข้ากัน คนจึงอยากใช้เยอะ ไม่ใช่แต่งออกมาแล้วหน้าแบบจะวอกหรือหน้าจะแบบว่าโอ้โหแบบเลี้ยวเห็นฝ้าปกปิดหมดนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ใส่รองพื้นก็ปกปิดอ่ะหลายคนนะคะดูนะคะ นี่นะคะก่อนครูจะทำมาครูใช้ตัวนี้มาก่อนนะคะ แล้วใช้ตัวนี้ค่ะตัวนี้จะเป็นรองพื้นผสมกับกันแดด นะคะ ซึ่งมันจะต้องใช้ส่วนผสมของน้ำมันถูกไหมคะเราใช้น้ำมันมะพร้าว ที่บำรุงหน้าน้ำมันมะพร้าวถ้าใช้ถูกสัดส่วนจะไม่มันเลย นะคะ เสร็จแล้วอะค่ะครูก็เอามา test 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 นะคะว่าจริงไหมนะคะเนี่ยค่ะนี่เป็นตัว test ที่ครูสั่งมาเป็นร้อยร้อยหลอดนะคะ เสร็จแล้วอะค่ะครูจึงเอาสิ่งที่ครูอะค่ะ ได้จากแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันที่มันปลอดภัยมาอัดเข้าด้วยกัน มันจึงทำให้มันอยู่ นะคะมันจึงทำให้มันอยู่นะคะมันจึงไม่ได้แตกไปไหนแต่คนที่แตกคือการขนส่งเพราะว่ามันเป็นแป้งที่ไม่ได้อัดแข็ง นะคะเพราะฉะนั้นแต่ใครที่แตกเอานิ้วหรือเอาฟองน้ำนะคะตบลงไปแรงๆมันจะเข้ารูปคืนนะคะอย่าไปปัดทิ้งนะเสียดาย นะคะเสียดาย เนี่ยค่ะนะคะครูจึงเอาตัวนี้ค่ะเทเข้าไปในแป้งผสมกับแป้งเพราะทุกอย่างมันต้องปลอดภัยมันต้องผ่านการใช้ที่แยกประเภทก่อนบางคนแพ้กันแดดบางคนแพ้รองพื้นบางคนแพ้แป้งบางคนแพ้นั่นแพ้นี่แพ้โน่นครูจึงแยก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 ออกมาเป็นชนิดชนิดเสร็จแล้วเอามาลองทีละตัวเราจะได้รู้ว่าเราแพ้จากอะไรแพ้จากอันไหน สรุปแล้วไม่แพ้จากอันไหนเลยแล้วก็อัดมันใส่รวมกันไปซะ ให้มันมีครีมบำรุงน้ำแร่ครีมบำรุงน้ำมันมะพร้าวทุกสิ่งอย่างอัดเข้าไปใส่เข้าไปเลย เพื่อให้ทุกคนได้ใช้แล้วดูสวยแบบนี้ ใครสนใจติดต่อพี่อ้อนะคะมีเหลือสามสิบเก้ากรี๊ดนะคะรีบเลยนะคะรีบเลยนะคะเหลือแค่สามสิบเก้าตลับจากพี่อ้อนะคะจาก สองพัน ตลับนะคะอันนี้ทำมาให้เทสเฉยๆแต่คนที่ได้ สองพัน ตลับนี้โชคดีนะคะคุณจะได้พับที่สั่งมาจากอเมริกานะคะพับตัวนี้สั่งมาจากอเมริกา แต่พับต่อไปที่จะมาหลังจาก สองพัน นี้หลังจากวันที่สิบแปดไปนี้เหมือนกันนะคะเกรดเดียวกันนะคะแต่ผลิตในไทยเนาะแต่ผลิตในไทยแต่เหมือนกันเป๊ะเลยเราสั่งมาจากอเมริกาเพื่อให้เขาอะค่ะ อ่ะเขาเรียกอะไรนะ อ่าทดลองเนื้อแล้วเอาตามนี้นะคะเราจึงยอมลงทุนเนาะนะคะ อ่านี่แหละค่ะที่ครูบอกว่ากว่าจะมาเป็นแป้งไม่ง่ายครูไม่ได้ทำเล่นๆครูบอกแล้วว่าถ้าครูทำเล่นๆครูแค่เดินไปสั่งผลิตค่ะง่ายดีง่ายมากใครแพ้ก็เรื่องของคุณซื้อไปแล้วแพ้ก็เรื่องของคุณ แต่ครูไม่ทำเพราะฉะนั้นค่ะครูเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ คิดทุกอย่างกันแดด ครีมบำรุง รองพื้นเนื้อแป้งสมุนไพรโปรตีนไหมใบบัวบกธนาคารทุกอย่างต้องใส่ไปลงในไปในแป้งแล้วให้คุณสมบัติที่เป็นแบบนี้ใช้ได้ทุกสีผิวนะคะเพราะฉะนั้นครูมั่นใจค่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่ท็อปและฮอตฮิตที่สุดในโลกออนไลน์